มาถึงแผงถัดมานะฮะนี่ฮะตัวนี้ผมใช้เป็นกระเบื้องสีขาวลายหินอ่อนนะฮะคือต้องบอกก่อนนะครับว่าแถวด้านล่างเนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นแถวล่างเนี่ยแล้วก็ต้องตั้งให้ถูกต้องที่สุดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวปูแถวต่อไปเดี๋ยวจะมีปัญหานะฮะตัวนี้ต้องตัดกระเบื้องออกเนี่ยสิบห้าเซนนะฮะเนี่ยก็ไล่ติดไปนะฮะคือผมต้องบอกก่อนนะว่าใช้เวลานานมากฮะตัวนี้ชั่วโมงกว่าๆเลยนะฮะในสี่แผ่นเนี่ย คือเรียกได้ว่าแผ่นหนึ่งก็ประมาณสิบห้านาทีเลยนะฮะอาจจะเพราะว่าเราไม่ได้ปูกระเบื้องนานแล้วนะก็เลยต้องทำให้ใช้เวลาในการปูกระเบื้องนานเป็นพิเศษนะ นี่นะฮะก็ ไล่ติดไปนะแล้วก็ไล่ติดกิ๊บติดอะไรไปฮะเซตระยะเซตระดับให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมีปัญหากับแถวถัดไปนะฮะก็แถวนี้มีกระเบื้องสี่แผ่นนะระยะมันประมาณสองเมตรสี่สิบนะฮะไปหาประตูนะฮะ นี่ฮะตรงช่องระหว่างกระเบื้องลายไม้กับเบื้องนี้ผมเว้นไว้ประมาณห้า